สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ พบกันอีกเช่นเคยที่ช่อง MINTRA CHANNE นะคะ วันนี้มิ้นก็จะพาเพื่อนๆมาแยกกระถางให้กับต้นฮกหลงนะคะ ต้นนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็ได้ปลูกใส่คุถังนะคะ เป็นต้นฮกหลงที่อยู่บ้านคุณแม่นะคะ เราก็จะมาแยกให้เขาเพื่อที่จะให้เขาได้แตกกอแตกใบได้ใหญ่ขึ้นนะคะ เพราะว่า คุถังตัวนี้ก็มีหลายต้นมากเลยค่ะ มี2ต้น3ต้นที่แยกกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแยกกระถางให้เขาใหม่กันค่ะ เดี๋ยวมิ้นจะแยกต้นนี้ออกนะคะ ก็จิ้มเข้าไปเลยค่ะ ระวัง รากเขาด้วยนะคะ คือแบบสวยมากเลยค่ะ ดินแบบดินดีมากเลยนะคะ ใบกำลังกัดสีเลยค่ะ สีชมพู สวยเลยค่ะ ในส่วนของดินนะคะ มินจะใช้ดินใบก้ามปู ดินใบมะขาม ขุยมะพร้าวนะคะ ที่จะใช้ผสมกัน เพราะว่าในใบก้ามปูนะคะ ก็จะมีสารอาหาร มีแร่ธาตุนะคะ ที่มีประโยชน์ต่อ บอนสีของเรามากนะคะ หลังจากนั้นนะคะ มิ้นก็จะใช้ไม้ไผ่เพื่อที่จะประคองก้านของเขานะคะ ไม่ให้ก้านของเขาหักค่ะ เชือกฟางมัดเลย แต่เราไม่มัดเขาแน่นนะคะ เราแค่ประคองเขาเฉยๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่เลยนะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นในคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ